นักการเมืองระดับชาติหรือพ่อนายกเนี่ย
คุณคิดว่าคุณทักษิณเป็นนักการเมืองระดับชาติเหรอเขาเป็นสมาชิกพรรคการเมืองยังเป็นไม่ได้เลยคุณจะเป็นนักการเมืองระดับชาติได้ไง
เขาเป็นระดับพ่อนายกเลยนะอาจารย์
อันนั้นเป็นพ่อเขาพยายามกลางไปอย่างนั้นแหละครับ
ไม่ใช่แต่คุณทักษิณหรอกคุณธนาธรเองก็ไม่ต่างกัน
เชื่อมระหว่างรัฐบาลกับท้องถิ่น โดยเอามือไม้ให้ผม
ผมรับไม่ได้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเป็นผู้มีอำนาจอย่างแท้จริงถ้าอย่างนั้นเราเลือกตั้งท้องถิ่นไปทำไมครับ
ให้เขาซ้อมใหญ่ไงอาจารย์อีกสองปีก็เลือกตั้งใหญ่แล้ว
และถ้าเขาเห็นด้วยกับการกระจายอำนาจที่แท้จริงเขาต้องไม่โผล่หน้าออกมา อันนี้เป็นการทำลายระบอบประชาธิปไตยอย่างยิ่งเลย
ถ้าเขาคิดได้เพียงแค่ว่าเขาเป็นนักโทษเขาเป็นคนโกงมาก่อนเนี่ยเขาก็ได้แล้วทุกวันนี้เขายังถามหาอยู่เลยว่าพ่อใครโกง ผมกับอาจารย์เจิมศักดิ์นะครับเรามาถอนพิษกันนะครับเพราะว่าพิษมันยังอยู่เราจึงต้องมาช่วยกันถอนพิษสามารถติดตามชมได้ทั้งใน YouTube ของ WATCHDOG Channel และ YouTube ของ Around the World Thailand นะครับเข้าไปชมกันได้กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ติดตามกันด้วยครับอยู่กับอาจารย์เจิมศักดิ์ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นักการเมืองระดับชาติหรือระดับพ่อนายกเนี่ยออกไปช่วยเป็นผู้ช่วยหาเสียงอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดอาจารย์คิดว่าพรรคการเมืองควรจะมีบทบาทแค่ไหนกับการเลือกตั้งท้องถิ่น
คุณคิดว่าคุณทักษิณเป็นนักการเมืองระดับชาติเหรอเขาเป็นสมาชิกพรรคการเมืองยังเป็นไม่ได้เลย เพราะว่าเขาถูกศาลสั่งจำคุกไม่ว่าจะจำคุกจริงหรือคุกปลอม ก็ไม่มีสิทธิ์เป็นสมาชิกพรรคการเมือง
ครับ
คุณจะเป็นนักการเมืองระดับชาติได้ไง
เขาเป็นระดับพ่อนายกเลยนะอาจารย์
อันนั้นเป็นพ่อถ้าบอกว่าเป็นนักการเมืองระดับชาติเนี่ยผมคิดว่าคุณทักษิณไม่ชอบธรรมที่จะเป็นแต่ก็เขาพยายามกลางไปอย่างนั้นแหละครับ
ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แต่คุณทักษิณหรอกคุณธนาธรเองก็ออกมาช่วยเหลือการเลือกตั้งเหมือนกันนั่นแหละครับก็ไม่ต่างกันห้อง
ประเด็นที่คุณพูดก็หมายความว่าพรรคการเมืองระดับชาติควรจะครอบงำการเมืองในท้องถิ่นมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ผมบอกคุณตรงๆว่าผมเห็นที่คุณทักษิณพูดว่า
ผมต้องการ เชื่อมระหว่างรัฐบาล กับท้องถิ่น เรามาช่วยกันพัฒนาศรีสะเกษให้แข็งแรง โดยเอามือไม้ให้ผม
ผมบอกคุณตรงๆว่าผมรับไม่ได้ เราต้องการกระจายอำนาจ
ครับ
องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบจเป็นเทศบาลเป็นอบตเป็นผู้มีอำนาจอย่างแท้จริงให้เขามีอำนาจในการตัดสินใจ แต่ทักษิณเล่นบอกว่าถ้าเลือกจะได้เป็นมือเป็นไม้ให้กับผม
ครับ
คุณดูประวัติศาสตร์ไทย
ครับ
ส่วนกลางคือกรุงเทพมหานครส่งคนไปกินเมือง
เป็นระบบศักดินา
เพราะฉะนั้นคุณต้องขึ้นอยู่กับส่วนกลาง
ครับ
ผมคิดว่าคุณทักษิณคิดอะไรไม่ต่างเลยกับระบอบเก่าปัจจุบันนี้ราชการเราก็พูดกันมากไม่ใช่หรือครับถามว่าขึ้นอยู่กับไหนขึ้นอยู่กับส่วนกลาง
ฟังส่วนกลางมากกว่าฟังผู้บริหารท้องถิ่น
แต่เรื่องอบจ ก็ดีเรื่องเทศบาลก็ดีถ้าเขามีอำนาจจริงๆเนี่ยเขาต้องมีอำนาจในการตัดสินใจในการทำให้เต็มที่ และบรรดาผู้ว่าก็ดีจะต้องผันตัวเองมาในทำนองเป็นที่ปรึกษาด้วยซ้ำเพราะผมเชื่อว่า ท้องถิ่นภาคอีสาน จะไม่เหมือนกับท้องถิ่นภาคใต้ภาคเหนือ
ครับ
แต่ละจังหวัดก็มีปัญหาแตกต่างกันเขาจะรู้ปัญหาดีกว่าเขาจะรู้ว่าจะทำกันยังไงและเขาอยู่ใกล้พอคุณทักษิณพูดอย่างนี้ผมพูดตรงๆว่าผมคิดว่ามีปัญหาแน่และผมผมรับไม่ได้
ที่อาจารย์พูดมาเนี่ยผมทั้งเห็นตรงแล้วก็เห็นต่างในบางประเด็นนะอาจารย์
ถ้าคุณไม่เห็นต่างผมจะแปลกใจ
<laughs> แต่ในเรื่องของการที่พรรคการเมืองเข้าไปส่งผู้สมัครหรือจะเป็นผู้สมัครอิสระตรงนี้ผมไม่ติด เพราะพรรคการเมืองจริงๆควรจะต้องทำหน้าที่ให้ความรู้กับประชาชนที่ศรัทธาพรรคการเมืองนั้นว่าบทบาทหน้าที่ของท้องถิ่นทำอะไรนักการเมืองท้องถิ่นทำอะไรนักการเมืองระดับชาติทำอะไรแต่มันน่าแปลกตรงที่ว่าพรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองไม่ทำหน้าที่ให้ความรู้ประชาชนในเรื่องนี้ในขณะเดียวกันการหาเสียงทุกเวทีไม่ว่าพรรคไหนก็ตามอันนี้ไม่ใช่เฉพาะคุณทักษิณ ผมไม่เคยได้ยินพูดเลยว่า จะให้ท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยพัฒนาอย่างไรแต่ว่ากลับพูดเป็นภาพใหญ่แล้วให้คนฝันใหญ่ มากกว่าที่จะฝันแบบเฉพาะในท้องถิ่นตัวเองอันนี้ที่ผมมองผมก็เลยมองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเปรียบเสมือนกับการซ้อมใหญ่ของพรรคการเมืองต่าง
ผมเห็นด้วยกับคุณนะว่าที่เขามองเนี่ยเขาต้องการการเมืองระดับชาติ
ๆครับ
ถ้าอย่างนั้นเราเลือกตั้งท้องถิ่นไปทำไมครับ
ให้เขาซ้อมใหญ่ไงอาจารย์อีกสองปีก็เลือกตั้งใหญ่แล้วทางภาคใต้เนี่ยซึ่งเป็น พื้นที่เก่าของ
ทำไมทักษิณไม่ไปใช่ไหมครับ
ทำไมไม่ไปแต่
คุณต้องรู้ว่าคุณทักษิณคิดอะไร ผมเนี่ยมีคนเขาตั้งว่าผมเนี่ยรู้ทันทักษิณ
ครับ
คุณทักษิณคิดอะไรต้องคิดถึงประโยชน์ส่วนตนเป็นอันดับแรก
อืม
อันอื่นมันมันตามลงไป
ครับ
อันอื่นมันรองลงไปเรื่อยๆคุณทักษิณไปใต้
ครับ
มั่นใจว่าจะได้ไหม
ยาก
มั่นใจว่า <laughs> จังหวัดนั้นมันจะได้อบจไหม
อาจารย์ว่าเสียเวลาเปล่าแล้วเขาจะเอาใต้
เขาจะเสียชื่อ
อ๋อ
เขาจะเสียเครดิต
อืม
และในภาคเหนือกับภาคอีสาน จังหวัดที่ทักษิณเลือกเนี่ยคุณไปนั่งดูสิ
อืม
ทักษิณไม่ไปมันก็ได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ฉันไปเพื่อฉวยโอกาส หนึ่ง ภาคจังหวัดนั้นมันได้อยู่แล้ว เราต้องเคลมไปเลยว่าเพราะเราทำให้ได้
ครับ
เพราะมันไม่มีใครแยกแยะได้ใช่ไหมว่าได้เพราะอะไร
ครับ
ถูกไหมครับ อันที่สองถือโอกาสเปิดตัวว่าฉันเนี่ยเป็นนักโทษที่ยังมีบทบาททางการเมืองอยู่ อันที่สาม การที่มันเป็นของแปลกที่นักโทษออกมาเล่นเป็นผู้ช่วยหาเสียงแล้วออกมาโอ้เล่นเต็มที่สื่อได้ได้เวลาสื่ออีกสำหรับพรรคเพื่อไทย และสำหรับตัวเขาเองเพราะฉะนั้น คุณทักษิณเป็นคนที่นั่งคำนวณผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักก่อน
อืม
เขาไม่เขาจึงไม่ไปหรอกครับใต้อะไปก็ไปไปมันก็ไม่ได้สิครับ
แหมเหมือนเล่าปี่เขาดูแลพื้นที่ภาคใต้โจโฉจะบุกไปตีเล่าปี่ก็เสียเวลาเปล่าสู้ ปล่อยเอาไว้ตรงนั้นก่อนแล้วยังไงก็มีตัวแทนอยู่นั้นอยู่แล้ว
และถ้าเขาเห็นด้วยกับการกระจายอำนาจที่แท้จริง
ครับ
เขาต้องไม่โผล่หน้าออกมา ถ้าเขาเห็นด้วยกับระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง อันนี้เป็นการทำลายระบอบประชาธิปไตยอย่างยิ่งเลย
ถ้าเขาคิดได้เพียงแค่ว่าเขาเป็นนักโทษเขาเป็นคนโกงมาก่อนเนี่ยเขาก็ได้แล้วทุกวันนี้เขายังถามหาอยู่เลยว่าพ่อใครโกง
ผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่ง
ครับ
สมณะหรือพระเป็นคนพูด
ครับ
ท่านบอกว่าท่านเป็นคนเมืองจันทร์
อืม
รู้ดีว่าโคตรและตระกูลใครเป็นอย่างไร
ฉลาดจนเป็นกรด
อ่า
อืม
ฉลาดจนกลายเป็นคนที่สารพัดพิษ
อืม
ฉลาดแกมโกงโกงทั้งโคตรโคตรโกง
เออท่าน
จนกระทั่ง ไม่ใช่มันโกงตั้งแต่รุ่นพ่อหรอกมาทุนรุ่นไม่ใช่นะตั้งแต่รุ่นกงมาเลยนะ
อ่า
ตั้งแต่ปูมันนะอากงมันมาจากเมืองจีน
ค่ะ
มาอยู่เมืองจันทร์อ่ะแล้วเป็นโจรปล้นเขา
โอ้ท่านครับ
ถูกจับเข้าคุกจนกระทั่งติดคุกอยู่ที่ตราดจะฆ่าผู้สาที่ตราดนู่นนะ
ท่าน คนคนคนเขาเรียกว่าคน
ไอ้เจ๊ก
คนคนแบบนี้จริงๆไม่ควรจะเรียกว่าฉลาดนะคะ
ตระกูล เออนี่ไงเนี่ยพูดให้ฟังแรกโคตรขุดโคตรเง่าสักหลาดมาพูดให้ฟังแล้วว่าแซ่คูเนี่ยตระกูลมันตั้งแต่แซ่คูยุค
อ
อากงมันเนี่ยเป็นคนยังไง
ื มท่านเอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
จนมาถึงพ่อมันจนถึงลูกมันจนถึงหลานมันเนี่ย
เขาเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
เนี่ยแสดงว่าพระ พระเตท่านรู้โคตรเง่า
เพราะอะไรเพราะเราเป็นคนจันทบุรี
<laughs> เออ
ค่ะ
และตระกูลเขาก็อยู่ที่จันทบุรีมาก่อนแล้วตอนนั้นก็หนีไปอยู่ที่ตราด
อืม อืม
อืม
สุดท้ายก็อยู่ไปไม่ได้อยู่มาไม่ได้มันโกงไปโกงมาติดคุกก็ต้องหนีไปอยู่เชียงใหม่ไปค้าขายร่ำรวยเป็นตระกูลชินวัตรขึ้นมา
อืม เอ้า
สุดท้ายเป็นไง พอถึงทุกวันนี้มาเป็นนายกจนกระทั่งพ้นจากนายกไปถูกปฏิวัติรัฐประหารจนกระทั่งมาถึงรุ่นลูกเป็นนายก
ท่าน แต่ว่าเขาไม่ยอมรับนะคะเขาไม่ยอมรับนะคะว่าเขาโกง
สุดท้ายเป็นไง ไม่มีโจรคนไหนยอมรับตัวเองผิด ไปถามดูเลย
ค่ะ
ผู้พิพากษาตัดสินคดีไม่มีคนไหนรับตัวเองผิดหรอก
สื่อทั้งหลายเนี่ย
ครับ
กำลังหลงโจทย์ทักษิณไปช่วยเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นธนาธรหรือเป็นพิธาหรือใครก็ตามไปช่วยภาคพรรคประชาชน
ครับ
ก็เลยกลายเป็นมองว่าเป็นของธรรมดาไปแล้วว่าพรรคการเมืองจะต้องเข้าไปยุ่งกับ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น แล้วก็ให้ความสำคัญกับผู้สมัครพรรคที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองมากกว่าผู้สมัครอิสระ
ครับ
อันนี้เป็นอันที่ผมอยากจะท้วงติงด้วยเหมือนกัน
อืม
จริงๆแล้วผู้สมัครอิสระอาจจะมีความเหมาะสม และถูกต้องตามหลักการของการกระจายอำนาจด้วยซ้ำ
ครับ
แต่พอสื่อทั้งหลายให้เวลา
ครับ
กลายเป็นว่าท้องถิ่นด้อยไปเลยกลายเป็นท้องถิ่นเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของส่วนกลางไปทั้งสิ้น
ครับ
ผมคิดว่าตอนนี้สื่อมวลชนกำลังกำลังหลงประเด็นนี่พูดกันตรงๆยังไม่เกรงใจสื่อผมเนี่ยไปได้สติตรงไหนคุณรู้ป่ะ
ครับ ครับ
คนที่ทำงานการเมืองท้องถิ่นตัวจริงที่เขาเป็นผู้บริหารท้องถิ่น เขาพูดกับผมว่า คุณกัดกันอยู่แล้วคุณทะเลาะกันอยู่แล้วส่วนกลางคุณก็ทำไปสิ
ครับ
คุณทำไมต้องมาให้พวกผมต้องมาทะเลาะกันข้างล่างด้วย
อืม
กลายเป็นผมขึ้นอยู่กับคนนี้อีกคนนึงขึ้นอยู่กับคนนี้แล้วพอมึงกัดกันกูก็ต้องกัดกันด้วย
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่เขาพูดกับผม
ครับ
ผมมานั่งคิด เขาพูดถูกหรือพูดผิด ผมว่ามีประเด็นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นน่าจะให้ประชาชนเป็นตัวเลือกไหมว่า คุณจะเลือกคนของพรรคการเมือง ที่ตอนนี้มันมีความแบ่งแยกเป็นสาม